สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกท่าน
welcome น้องแกงส้มค่ะเข้าสู่โหมดงานอีเวนต์บ้าง
ถูกต้องนี่คนนี้รู้สึกเขาจะตื่นเต้นกว่าผมอีกนะเวลาผมไปงานอีเวนต์น่ะ
ค่ะ ใช่ พอล้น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 
ใช่ใช่ใช่
ค่ะวันนี้มากับ Fluocaril เลยสีเขียว
ถูกต้องมากับ Fluocaril นะครับใช่ครับก็เป็นกิจกรรมเนาะที่ให้เราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วยก็มีวันนี้มีผู้โชคดี
ค่ะ ใช่
20 คนมาร่วมกิจกรรม วันนี้มาแบบ exclusive
ใช่ซึ่งอยากจะบอกว่ากว่าเขาจะเข้ามาได้นี่เขาต้องแบบเต้นท่าคุณเท่านั้นก่อน
มีการเขาเรียกว่าเขาเรียกคัดตัวมาก่อนแล้วก็วันนี้มาแบบเรียกว่าใกล้ชิดเพราะว่า
อ่า ค่ะ
โยนโบด้วยกัน
ใช่
นะแล้วรวมไปถึงเดี๋ยวจะมีร้องคาราโอเกะด้วยกันด้วยเอ้าโหใกล้ชิดขนาดไหน
ใช่ อ๋อพิสูจน์ลมหายใจสดชื่น
ถูกต้องครับผมใช่มาใกล้ๆเลย
ดีไหมคะได้เจอแฟนคลับบ้างแบบหลากหลายสไตล์
ดีดีดีครับดีเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกับทุกๆคนบ่อยๆอะไรเงี้ยครับนี่ช่วงนี้ก็
ค่ะอืม
ได้มีมาบ้างอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันให้ทุกคนได้แบบหายคิดถึงกันอย่างที่เขาบอกอยากให้แกมีงานร้องเพลงบ้างมีอะไรก็เนี่ยเดี๋ยวได้เจอกันบ่อยๆขึ้นละ
ค่ะ อ่า ค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้โชว์เต้นนะเป็นคาราโอเกะไป
จ้ะ ใช่ก็อาจจะมีแบบเล่นกับคนนู้นคนนี้แต่ว่าผมก็พยายามจะชวนแฟนคลับขึ้นมาเต้นละกันวันนี้ใช่
อ่า ค่ะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเพลงคุณและคุณเท่านั้นมันฮิตมากเนาะ
โอ้ครับผมใช่ก็ต้อง
ขึ้นอันดับหนึ่งด้วยนี่
ใช่อันดับหนึ่ง10 สัปดาห์ก็นั่นแหละอย่างที่บอกมันเป็นเพลงที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะเพราะว่าเราแทบไม่ได้ไปโปรโมทที่ไหนเลยอะแต่แบบทุกคนชอบ
ค่ะ เข้าลงละครเนอะ
แต่ว่าโชคดีที่อย่างที่บอกพี่ๆศิลปินหลายคนคือเขาโปรโมทให้ผมอะคือแบบเขาไปร้องแบบเต็มที่มากเลยอะขอบคุณมากๆน่ารักมากๆมากจริงๆครับผม
ค่ะ เออ ค่ะแพตตี้ก็น่ารักด้วย เออแต่ MV นั้นนี่กล้ามโตมากนะพี่แกง
ไม่อย่าใช้คำว่ากล้ามโตเลยไม่มีอะไร
อ๋อ
มันก็นิดๆหน่อย
ค่ะภาษาพี่กันเขาเรียกว่าบ่มนี่บ่มอยู่ไหมคะ
ๆบ่มมันตอนนี้ก็บ่มอยู่ครับบ่มมันก็คุณการเขาก็บ่มช่วงนี้เขาบ่มไม่ได้หรอกคนนั้นเขาก็เห็นงั้นก็ฟิตอยู่เหมือนกันเจอฟิตเนสบ่อยมากคนนั้นใช่
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะส่วนพี่แกงบ่มนี่คือจะมีเซ็กซี่แบบพี่ฮั่นนะคะ
ผมแท็กซี่งั้นก็ไม่เท่าพี่ฮั่นอ่ะผมว่านะคนนั้นเขาละครมาคนดูแต่
ซิกแพค
แผงอกเขาแหละคนนั้นอ่ะนะฮะผมคงไม่ขนาดนั้นนะแต่ก็เต็มที่เพราะ
พี่แกงเป็น สไตล์ใส
น่ารักดีกว่าใช่ไหม <laughs> กล้าพูดนะกล้าพูดนะ
ๆชอบผ้าพันคออ่ะ
ไม่ อะไรนะผ้าพันคอเหรอชอบไหม
เออใช่มันงานอีเวนต์น้อยที่จะได้ใส่ผ้าพันคอ
ถูกต้องวันนี้มันไม่ได้เต้นมากเหงื่อไม่ได้ออกมากแล้วใส่ได้อะไรอย่างนี้
ค่ะอ่ะพอบ่มเสร็จปุ๊บนั่นหมายถึงเพลงใช่ไหมคะซิงเกิลใหม่แล้วคนก็ฝากมาถาม
ก็ มีเร็วๆนี้ครับก็เดี๋ยวคงจะมีทยอยกันออกมาสำหรับศิลปินเดอะสตาร์นะเพราะว่าอย่างที่บอกจะมีอย่างที่บอกว่าเดอะสตาร์10
ค่ะ ค่ะ
ปีนะ
อ่า
รับรองว่ามีอะไรพิเศษพิเศษให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันแน่นอนนะครับติดตามดีๆแล้วกันเร็วๆนี้
ค่ะอืม อ่ะเต้นไหมคะเต้นไหมคะ
เพลงนี้แหละครับอาจจะไม่เต้นนะแต่ว่ารับรองว่ากินใจนี่นะฮะได้
อ๋อ มาแล้วเพลงแบบดราม่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ไม่ เดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันใช่ครับก็
เพลงใส
เขาเรียกอะไรอยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับทุกๆคนกับแฟนๆที่อยู่กับเดอะสตาร์มาตลอด10 ปีแล้วกันครับเราเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะร้องเพลงออกมาแนวไหนอะไรยังไงครับผมเดี๋ยวว่ากัน
ค่ะ ค่ะส่วนงานแสดงก็รอแป๊บนึง
ใช่แป๊บนึงครับก็เดือนหน้าจะมีการเปิดกล้องกันเป็นทางการช่วงนี้ก็ฟิตกันอยู่
อ่า
เพิ่งไปเล่นเจ็ตสกีมา
เอาเหรอ
เนี่ยตัวดำเลยเนี่ยนะไปเล่นเจ็ตสกีมากับพี่พุทธ
อ่า
มันมากพูดเลย
ซึ่งพี่พุทธก็ต้องรอดูพี่พุทธนะครับ
สนุกมาก ใช่ครับพูดเลยว่าจะเป็นอีกหนึ่งละครที่เฮฮามาก
ค่ะ
ใช่ครับก็ได้เห็นผมนี่อีกแบบหนึ่งแบบพลิกไปเลยอ่ะจากแบบเป็นทหารก็
ค่ะ
มาเป็นอีกคนอีกประเภทหนึ่งเลยอ่ะใช้คำนั้นดีกว่าเดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไง
แต่พี่แกงต้องหล่อสู้พี่พุทธให้ได้นะ
คือผมเนี่ยยังไงเนี่ยเรื่องหน้าตาเนี่ยผมยอมเขาอยู่แล้วเขาไม่ได้อยู่แล้วคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วคือเขาแบบ
พุทธนี่ ค่ะ อ๋อ
เขาเป็นแค่เขายืนนิ่งๆอ่ะเขาก็ฆ่าผมตายแล้วอ่ะ
ไม่หรอก
แต่ว่าผมต้องใช้เขาเรียกว่าลูกเล่นแพรวๆถูกต้องเราต้อง
ความน่ารัก
มีอะไรนะกลเม็ดอะไรยังไงเราต้องใส่เต็มเลยละครเรื่องนี้เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวจะรอดูเปิดกล้องนะคะ
ถูกต้องครับผมครับ
เอาวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปไหนมาคะ
ก็ไม่ได้ไปไหนครับก็ไม่ได้ไปไหนก็ชิลๆเพราะว่าจริงๆงานก็คือจริงๆเน้นทำงานกับเพื่อน
ค่ะ
นี่เมื่อเช้าเพิ่งไปซื้อพวกแบบอุปกรณ์ทำเพลงเพิ่มอะไรเงี้ยช่วงนี้กำลังสนุกมีเวลาไงเราทำเพลงทำอะไรเงี้ยครับเริ่มมีเวลาบ้างอะไรเงี้ยก็สนุก
เอาเหรอ ค่ะ engineer ว่าไป
ใช่ใช่ก็เตรียมพร้อมเผื่อถ้าได้ไปเรียนก็มีพวกเครื่องอุปกรณ์อะไรเงี้ยพร้อมเพรียงใช่ครับสนุกสนาน
ไม่ได้ไปกับสาวไหนเลย
ไม่ได้ไปนะครับ
ค่ะ
คือมันคือหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้แบบ ต้องแบบ ไปสวีทหรืออะไรทั้งก็ไม่ขนาดนั้นครับ
ค่ะแต่อาจจะมีของบ้างนิดหน่อย
ปกติ อะไรนะครับ
มีของ
มีของบ้างคือหมายถึงว่า
ให้ของค่ะ
เล่นของหรืออะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่อ๋อแบบว่าทำของใส่อย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ ว่าเหรอ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออของขวัญ
ไม่ก็มีแบบก็คือจริงๆแล้วคือเราก็ไม่ได้แบบต้องถึงขั้นแบบจริงจังไปซื้อไปอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
นี่หน่อยๆมากกว่าไม่ได้อะไรมากมายครับ
อ่า ค่ะหรือว่ามีให้มีฮั่นไหมคะ
พี่ฮั่นบอกผมให้ของขวัญวันเกิดเขาไปแหละผมก็จุกแล้วเอาจริง <laughs> ก็จุกแล้ววันของขวัญวันเกิดเขาเนี่ยนะฮะก็นั่นแหละก็เดี๋ยวขอพี่ฮั่นรอโอกาสต่อไปแล้วกัน
ใช่
ใช่เพราะทุกคนส่วนใหญ่จะแลกของขวัญกันปีใหม่วันเกิดวาเลนไทน์อะไรเงี้ยมันก็คงรวมๆกันเพราะว่าพี่ฮั่นก็เกิดช่วงต้นปีนะ ก็ประมาณนั้นแหละ
ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวเขาอ๋อ25 กุมภาเดี๋ยวเขาจะ meeting แฟนคลับวันเกิดเขา
เตรียมดูนะครับคลิปวันเกิดที่ผมทำให้พี่ฮั่นนะครับเตรียมดู
จริงเหรอ
ผมได้มีการรีวิวลงอินสตาแกรมไปแค่ปิ๊บเดียว
เออ
ใช้คำว่าปิ๊บเดียว
ค่ะ
คืออยากรู้ว่าจะเป็นยังไง
ใช่หลายๆคนเห็นแค่หัวแต่ไม่เห็นเนื้อ
ใช่ ถูกต้องรับรองว่า
อ้าวเหรอ teaser
ใช่ teaser
อ้าวตายละ
แล้วผมปล่อยตอนแบบช่วงวันเกิดเขาอะแล้วมันต้องอีกเดือนหนึ่งกว่าจะได้ดูเดี๋ยวใกล้ละเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง
25 กุมภาเดี๋ยวจะรอดูนะ
ถูกต้องครับใช่
ค่ะท้ายที่สุดขอบคุณคลิกหน่อยค่ะกับแฟนคลับที่วันนี้ตั้งใจมากับทุกคน ฟู
Fluocaril นะครับผมก็ยังไงขอขอบคุณพี่ๆทางคลิกด้วยนอกจากทีมงาน
ด้วย ค่ะ
Fluocaril แล้วเนี่ยคือเราก็มีได้มาร่วมกับคลิกเนาะแล้วก็คือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เรียกว่าน่ารักมากเพราะว่ามีเหมือนกับให้ผมได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นเนาะแล้วก็คือผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะไม่ใช่กิจกรรมแบบใหญ่โตอะไรมากมายแต่ว่าผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นแล้วก็พี่ๆคลิกน่ารักมากเดี๋ยวก็นั่นแหละครับมีโอกาสเราจะได้เจอกันอีกครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวตามไปดูลีลาโยนโบลิ่งของพี่
รับรอง ล้างท่อเย้
ว้าวเดี๋ยวรอดูนะ
ล้างอยู่แล้วครับถ้าเกิดอันไหนสไตล์ถือว่าฟุกนะครับผมใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ ผมไม่ได้เล่นมาหลายปีมากแล้วอะ
ได้เหรอวะนั่นมันมืดมันนะ ได้ไหมอ่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ Welcome to Thailand ค่ะ
อย่า
Yeah ไปเชียงรายมาปะคะ
ครับ ไปเชียงรายมาครับผม
สนุกไหมคะ
สนุกดีครับวันนี้ก็ มี แฟนๆชาวเชียงรายมาให้การตอบรับนะฮะก็สนุกสนานมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีอีกหลายๆคนไปใช่ไหม
อ่า ค่ะ เอาเหรอใช่
เดี๋ยวพี่แจ็คไปวันไหนอะ
เขาติดงานไม่ได้ไปแหมไม่ทันโอ้แต่ว่านี่พา หนุ่มๆ4 คนไปด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะ
ครับแดนเซอร์ผมครับใช่ใช่สมาชิกเนาะ
เป็น สมาชิกหล่อเนาะ
ก็โอเค
เออนี่กำลังแย่งชิง
แหม ครับผม
คะแนนนิยมพี่ฮั่นไปเบาๆทำไมอ่ะ
ครับ ไม่เป็นไรครับแบ่งกันไปไปถึงว่าความรักต้องให้โน่พูดแล้วอายปากเลยไม่พูดดีกว่า
โธ่ ความเราต้องแบ่งปัน
ครับผม
เป็นอีเวนต์ต่างจังหวัดเป็นไงบ้างคะ
ก็ ช่วงนี้ก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันก็เขาก็บอกว่างานก็มี
ค่ะ
cancel มีอะไรอย่างนี้บ้างเพราะว่าด้วยเหตุการณ์บ้านเมืองนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อะไรที่ไม่ค่อยสะดวกผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็เข้าใจครับผมก็ถ้าเกิดไปได้ก็ไปเนี่ยเดี๋ยวมีวันที่22นี้ก็มีไปเชียงใหม่อีกครับผม
ค่ะเอ้แต่ตัวเองไปนครสวรรค์ก่อนนี่
อะไร
ใช่ไหมคะไปหาพี่น้ำ
อ่ะ
มา
มาครับ ครับผม
ค่ะแต่แฟนคลับก็มารอตลอดเลยนะ
ครับน่ารักตลอดครับผม
ค่ะ
มาสองปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เสียใจรีบออกมาอดดูลาเชนเลยอ่ะดูเป็นซี่ไปนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรครับไปย้อนดูได้นะครับ
ค่ะ
ใช่ก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับละครเรื่องนี้นะเพราะว่านี่ก็ อีกไม่นานผมก็น่าจะปิดกล้องแล้วมั้ง
เอาเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าปิดกล้องไม่น่าเกินสิ้นเดือนมีนาครับผม
ค่ะ ตัวพี่ฮั่นเองจะมีงอกๆมาไหมคะงอกคิว เพราะว่า
เรื่อง
คือเป็นแฟน <laughs> รอดูพี่ฮั่นน่ะมันออกน้อยมันจะมีเพิ่มไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่อาจเรื่องนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเช็
ค่ะ เช็คเรตติ้งไปก่อน
คก่อนว่าเป็นยังไงบ้างกับการเล่นละครของเราอะไรเงี้ยครับผมถ้ามันโอเคอาจจะมีเรื่องต่อไปหรือว่าอะไรยังไงเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นก็มีผู้ใหญ่เขาก็คุยไว้อยู่ว่าแบบเหมือนแบบ คือเขามาถามว่าเป็นไงสนุกไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าสนุกดีครับก็พยายามเขาบอกว่าเตรียมตัวไว้ละกันอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแบบไหนใช่ครับก็แล้วแต่ทิศทางเขาก็
พระเอกเลยทีเดียว พระเอกเลย
อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ครับผม
ไหวไหม
เคยอยู่ทุกวันนี้อยู่ที่กองเขาเรียกผมเฮ้ยเอ็กซ์ต้าไปนั่งที่อื่นไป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 ไม่ต้องเกะกะโอ้โห
เอ็กต้าอะไรหรอขนาดนี้
ไม่เขาก็แซวกันเล่นๆครับผม
ค่ะแต่เสื้อจริงๆเราก็มีนะนี
โอ้
่ แต่มันติดหน้าผมใส่ไม่ได้ใส่แล้วเมื่อกี้หัวฟูออกมาเลย
อ๋อครับผม
เขียนว่าอะไรพี่ฮั่นเขียนเองอะค่ะ
ก็เป็น
UFO อะค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันเป็นภาษาน่าจะประมาณ15ภาษาอะไรเงี้ยครับก็เป็นคำความหมายก็แปลว่าใครอะไรเงี้ยหมายถึงว่าถามว่าเป็นใครอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่นี่ก็บอกว่าเป็น SFC ใช่ข้างหลังก็เป็นชื่อผม
อ๋อไอ้ตัวยึกยืนี่แปลว่าฮูหมดเลย
ใช่อันนี้นี่ภาษาลาวผู้ใด
ผู้ใดผู้ใดอ๋อตายละเราก็นึกว่าภาษาไทย
ใช่ใช่ครับ ครับ ต้องเคลียร์นิดนึง
จ้ะว่าจะได้ไปเจอวันงานวันเกิดพี่ฮั่นใช่ไหมคะ
หมายถึง
ก็นี่ไงใส่ไป
เสื้อใช่ไหม ก็เห็นเขามีแต่เขามีเสื้อวันเกิดอีกนะครับใช่อย่างแฟนคลับเขาก็มีเสื้อวันเกิดอีกก็ใครที่
ค่ะ
อยากไปร่วมงานวันเกิดของผมเนี่ยก็ไปได้ไปกันเยอะๆนะครับผม
ที่
ใช่
มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก
ครับผมใช่ครับผม
<laughs> ก็มันเลื่อนมาเนาะหลายคนแบบก็อยากให้ของขวัญพี่ฮั่นก็จะได้มาเจอกันด้วย
ใช่ครับผมก็มาเจอกันได้
ค่ะ
ก็หลายๆคนก็ถามว่าเดี๋ยวจะมีอะไรนู่นนี่นั่นไหมก็
ค่ะ
รอดูกันวันงานดีกว่าเพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่า
จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ แต่ที่แน่นอนไม่เลื่อนแล้วเนาะ
ไม่น่าจะเลื่อนนะครับ
ค่ะ แต่ล่าสุดเมื่อเช้าเจอพี่แกงส้มบอกว่าจะเอาเพลงมาเปิดไง
เอาเพลง
ของปออิสริยา
เหรอ
ค่ะ
เพลงวันเกิดอะครับ
ใช่
ผมยังไม่ ได้ฟังว่าได้ดูแค่ที่น้องบอกอะไรแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูในนี่
นั่นแหละนั่นแหละ ใช่
ไปดูในวันเกิด
พี่แกงเขาบอกเขาปล่อยแค่นี้แหละเขาจะไปรอเปิดวันที่25
เราเปิดเองอะครับ
ค่ะเรียกพี่แกงว่ามาเลยเหรอคะ ค่ะก็
ไม่แน่นะ ไม่แน่ถ้าว่างอาจจะมา
เออบินไป
ครับ
ค่ะปิดท้ายเห็นบอกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์มาเหรอคะ
อ๋อใช่ครับผมใช่
ถามได้ไหมอ่ะ
ได้
ค่ะเหตุใดเจ้าจึงจริงแล้ว
ละกันอะไรเงี้ยมันก็ใช้งานง่ายไปไหนแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยผมแต่ว่า
อ่า ค่ะ
ก็ถ้าตอบแบบไม่ต้อง มีข้ออ้างอิงเยอะก็คือชอบจบ
จบ
ครับใช่
แต่ก็อย่าซิ่งนะคะแฟนคลับเป็นห่วง
ใช่ก็แฟนคลับก็มีส่งข้อความมาบอกว่าไม่อยากให้ขี่ไม่อยากให้อะไรเงี้ยก็เข้าใจก็
ค่ะ
ผมก็พยายามขี่ให้ปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ขี่ก็จะแบบใส่หมวกกันน็อกอะไรทุกอย่างที่มัน safety ตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยก็หายห่วงได้
ค่ะอ่ะวาเลนไทน์เราไม่เจอกัน
ครับ
แต่ฝากบอกแฟนๆหน่อยฮะ เดือนในความรักเดือนนี้
ก็เดือนนี้เดือนแห่งความรักนะฮะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเจอความรักที่ดีแล้วกันนะครับผมอะไรที่มัน
เอาด้วยเย่
<laughs> รีบรับเลยนะอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปคิดถึงมันแล้วกันนะก็ก้าวไปสู่วันใหม่วันต่อๆไปครับผมเชื่อว่าถ้าเราเป็นคนดีเป็นคนที่มั่นคงกับความรักเนี่ยเดี๋ยวจะเจอความรักที่ดีในวันข้างหน้าแน่นอนครับผม
แต่พี่ฮั่นยังไม่เจอนะคะยังไม่มีแฟน
ยังครับผมยัง
เมื่อไหร่ดีคะ
เมื่อไหร่ดีล่ะ อกหักเหรอ <laughs> ยังไม่มีครับยังไม่มี
ค่ะโสดไปก่อนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็ เชียงใหม่เชียงราย
ใช่ เชียงใหม่
ค่ะ
22ครับ
วันเสาร์
ใช่ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยโทษโทษพี่ปาใครมา ฉันก็เห็นว่ากับพี่หมี ใครสวยไหมอ่ะ